เฮ้ยโอ้ยเฮียคุยเลยอ่ะ แป๊บนึงนะเฮียตัวใหญ่จังวะ ไอ้เฮียตัวโคตรใหญ่อ่ะเนี่ยแม่งจะโผล่มาปะเนี่ย โอ้ยเฮีย ตัวมันเริ่มเลย เฮ้ยมันมาแล้วมาหากูแล้ว โอ้ย เฮ้ยเฮีย ไอ้เฮียกูไม่เล่นแม่งละไอ้เฮียกูไอ้ตัวใหญ่มากตัวใหญ่แล้ววิ่งเร็วชิบหาย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Huntsman Spider นะครับเป็นเกมที่เรานะครับต้องหนีจากไอ้แมงมุมบ้านี่นะครับคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับถ้าใครเป็นโรคที่กลัวแมงมุมเนี่ยอย่าดูคลิปนี้นะครับส่วนตัวผมก็เป็นคนกลัวเหมือนกันนะแต่ว่าอยากลองของไงดูวันนี้ว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหนกันเชียวไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลยครับผมเย้ยโอ้ลงรถป่ะอันนี้เราเจอไฟฉายนะครับโอเคเราเก็บไฟฉายได้แล้วแล้วจากนั้นเราต้องไปทางไหนเอ่ยนี่เหรอ ล็อกเก็ตอ๋อนี่ไงประตูโอเคโอ้มืดว่ะมันมืดมากเลยว่ะทุกคนเฮ้ยเกมมัน save แล้วว่ะกินได้ป่ะเนี่ยเอ้ยกินได้ โอ้ยมันเอาโยนได้เอาโยนได้เอ้ยเก็บเก็บไว้เก็บไว้ของดีของดีเหมือนเราต้องสำรวจด้วยใช่ไหมโอ้ยไอ้เหี้ยเอามานี่มานี่มานี่ Security เลี้ยวซ้ายเหรอห้องไหนห้อง Security อะ Security ตรงไปมันก็ห้องไหนวะเหมือนเราจะต้องอ้อมไปนะมันเปิดแมปดูมงดูแมปอะไรได้ไหมไม่น่าได้นะเอ้ยกระป๋องกระป๋องเอ้าเอ้ยเก็บย่อย่อดูเหมือนว่าเกมนี้เนี่ยเราจะได้เป็นเราได้รับบทบาทเป็นเอ่อคนรักษาความปลอดภัยนะครับมันมืดจนผมหมดลุกไปหมดแล้วเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้มันมีกระตุกว่ะแม่งโหลดแมงมุมแน่เลยนี่ไง security เราต้องไปห้องอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมขอสำรวจตรงนี้ก่อนนะว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับไม่มีอะไรวะ security room ไปทางไหนวะขอดูอีกรอบก่อนเออเลี้ยวซ้ายโอเคตามทางไปเลยนะครับคือนี่ไง security เปิดแชปสวัสดีครับเกม save อีกแล้วเอ้ยลูกบาสชูดได้เปล่าเฮ้ยเราชูดบาสว่ะชูดบาสได้ป่ะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเฮียคุยเลยอ่ะ โอ้โห แป๊บนึงนะเฮียตัวใหญ่จังวะ ไอ้เฮียตัวโคตรใหญ่อ่ะล็อกไลอะไรเนี่ยคืออะไรวะอ๋อนี่เหรอกดนี่เหรอ เอ้ยไปแล้วไปแล้วเฮีย นี่มีคอมทำอะไรได้ไหมไม่ได้ทิกเก้นคืออะไร เฮ้ยปิดดิปิดดิมีอะไรที่เราสามารถเปิดได้ไหมไม่น่าจะมีนะเดี๋ยวผมขอชูดบาร์เล่นแป๊บนึง โอ้โห โอ้ย เอ่ออันนี้เราสับลงแล้วใช่ไหมเราสับแล้วเราก็ออกไปข้างนอกดิเนี่ยแม่งจะโผล่มาปะเนี่ย โอ้ยเฮีย ตัวมันเริ่มเลยเขาดูดูดิตัวมันเริ่มเลย เราต้องไปห้องนี้แน่เลยอะตรงไปเนี่ยโอ้โห น่ากลัวเฮียทำไงดีวะ เสียงมันมา ไอ้เหี้ยติด โอ้ ไปแล้วไปแล้ว อู้ เกมอะไรวะเนี่ยเราต้องไปห้องไหนอะอะไรนี่ป้าเพราะว่าเรากดไฟไอ้สวิตช์นั่นขึ้นแล้วอะแล้วเราจะไปยังไงอะเราจะไปห้องนั้นได้ยังไงเพราะมันลูกศรชี้ไปทางเนี้ย เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว มาดิ อุ้ยเหี้ย อุ้ย สัตว์ไอ้สัตว์มาแล้วเว้ยเหี้ยมาแล้วมาแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ว้าว เฮ้ยมันมาแล้วมาหากูแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยไปไหนแล้ววะ อุ้ยนู่นมันอยู่นู่นไปดิไปดิเหี้ยไปไปดิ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 นี่ไง ชิบหายแล้วเปิดไม่ได้ key reception ชิบหายแล้ว key ไม่อยู่ตรงเคาน์เตอร์ว่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เราอย่าให้มันได้ยินเสียงเราเว้ยไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ย จะไป เฮ้ยเหี้ยจะเล่นยังไงให้มันผ่านวะเนี่ยไอสัตว์เอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ยอยู่ต่อหน้ากูเลยมึงดักกูอย่างนี้แล้วกูจะไปยังไงเล่าเฮ้ยมีขวดน้ำเหมือนว่าขวดน้ำเราสามารถ โยนล่อมันได้ใช่ไหม เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่าผมกลัวแม่งวิ่งมาแล้วผมตายว่ะอุ้ย อุ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยตัวเริ่มเลย อุ้ยชิบหายลูก ว้าว ไอ้เหี้ยผมว่าเราควรที่จะ ปา เหี้ยรอดแล้วว่ะเฮ้ย มันเปิดไม่ได้ว่ะ เราต้องลงไปล่างอีกเหรอยังล่างไม่พออีกใช่ไหมนี่ปะ เหี้ยเปิดได้แล้วว่ะ แป๊บนึงนะกูไม่ไหวว่ะเฮียแมงมุมอะไรเนี่ยเฮ้ยผมเล่นเลยเกมนี้กูว่าจะกูน่าจะเล่นไม่จบว่ะถ้ากูเล่นจบนี่กูสุดยอดเลยนะตอนนี้คือเราต้องทำอะไรโอ้ยเฮียมีแมงมุมอยู่ทุกที่เลยว่ะ ว้าว เฮ้ย ไอ้สัตว์ อะไรของมึงเนี่ยไปดิไปดิไม่ต้องมาหากู ไปทำไงให้มันขึ้นไป โอเคเราเข้ามาได้แล้วนะตอนนี้เราต้องไปทางไหนก่อนนี่คือห้องอะไร หืม ไอ้เหี้ยเว้ยตัวใหญ่มากตัวใหญ่แล้ววิ่งเร็วชิบหายบนนี้แม่งมีตัวหนึ่งบนนี้ตัวหนึ่งเอานี้ชิบ มาแล้วมาแล้วอืม ผมต้องหาที่หมุนอีกตรงนึงว่ะ เสียงแม่งมาเหี้ยข้างหลังกูเลยกูต้องรีบวิ่งละ ดูไงที่หมุนเห็นแล้วแดงๆทุกคนตรงนี้ต้องรีบหมุน เฮ้ย เหี้ย เอาไงกับกู ไม่มีใช่ไหมหัวเนี้ย วิ่งมาแล้วไปเถอะไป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  ไปลุกไปไปไป ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยโอ้ กูรอดมาอีกหนึ่งชั้นนี่เสร็จ แล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ยทีเนี้ยเรากูหาทางออกไม่เจอเนี่ยเฮ้ย แล้วพวกนี้ อืมแมงมุมโอ้ยเหี้ยกดได้ไหมอ่ะมันกดได้ โอ้ย เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่เล่นแม่งละไอ้สัตว์กูไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ย ทำไมกูต้องมาวิ่งหนีแมงมุมอะไรอย่างงี้ด้วยวะอ่ะโอเคทุกคนถ้าเกิดใครชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมอันนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะครับเวอร์ชันเต็มคาดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้เดี๋ยวทุกคนก็ไปกดอ่าใส่ตะกงตะกร้ารอได้เลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ